พัก
สว่างอารมณ์
สบาย
ซึ่งหลวงพ่อแป๊ะปลุกเสก
นั่งอยู่นั่งกินก็ว่าศาลามี
ให้
ศาลาจ้ากันลูกไป
เดินทางไปไหนมา
ตะลุมเย็นๆสบายไป
ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภยันตรายต่างๆนอกจากนี้หลวงพ่อแป๊ะบอกว่า
มันจะเจอต้องไปลองตรงนู้น
เกิดอุบัติเหตุกันบ่อยและบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็เดินทางกันบ่อยมากเลยนะครับแจกฟรีนะครับ
ไปนั่งเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวได้ไปนั่งกินให้หมดกันเร็ว
แจก แป๊ะครับ เรียนเชิญนะครับ
ไอ้หนูไปถ่ายรูปตรงนั้นกันไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปนั่งกินให้หมดแล้วเดี๋ยวได้
อ่ะขึ้นไปยืนขึ้นไปยืน ขึ้นเดินดีๆเดี๋ยวไปให้หลวงพ่อเจิม
เอาเร็วเดี๋ยว ไปหาหลวงพ่อ กินให้หมดเลย
แล้วแต่จิตศรัทธาของท่านครับท่านใดที่จะเข้าหาหลวงพ่อแป๊ะไปกราบไหว้ขอพรท่านก็เรียนเชิญครับหรือท่านจะเจิมหน้าเจิมกระเป๋าสตางค์
เอาขึ้นไป ขึ้นไปยืนคนละข้างเลย อ่ะ ช่วยขึ้นไปยืนเดินไปยืนที่ลูก เดี๋ยวให้นั่ง ไม่ใช่ที่เขาแปะนี่นะ
หรือท่านจะไปเช่าวัตถุมงคลบนศาลาใหญ่แล้วก็นำมาให้หลวงพ่อแป๊ะเจิมอีกครั้งก็ได้ครับวันนี้กระผมภรรยามาธิดา
เออ อ่ะช่วยยืนซิกนี้ เดี๋ยวไปเอาไม้ ยืนซิกนี้ช่วยยืนซิกนี้
มานั่งประชาสัมพันธ์ประกาศนะครับท่านได้รับทราบกันว่าวัดสว่างอารมณ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด
เอาไปยืนคนละข้าง
อยู่ตรงไหนกันบ้างครับหากท่านจะขอโชคขอลาภที่พลาดไม่ได้ครับสำหรับคนที่อยากจะได้โชคได้ลาภกันครับจากแม่ตะเคียนเงินแม่ตะเคียนทองหรือจะไปไหว้พระมาลัยถวายสังฆทานขออโหสิกรรมนะครับก็เป็นการดีเลยทีเดียวครับทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะครับเชิญได้ครับหากท่านใดเกิดปีชงไปโรงเจครับไหว้องค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมไหว้เจ้าพ่อเสือ เข้าใจชอบในครอบครัว
นี่นะครับเขามาบูชาไอ้ไข่ดูครับ
บารมี สร้างสถานที่โอเคได้เลยครับ
ดูกล่องครับ
ท่านจะมาขอพรไหว้พระราหูจากดวงชะตาชีวิตให้ดำเนินไปอย่างมีความสุขทำมาหากินไม่ติดขัดเจ้านายรักครอบครัวมีความสุขไหว้พระราหูกันครับ
นะครับ คือบรรยากาศแบบสบายๆนะสไตล์ วัด บ้านทุ่งนะฮะท่านผู้ชม นี่เขามีดอกบัวนี้ด้วยนะฮะ เขามีดอกบัวนะฮะ <coughs> มีดอกบัวด้วย ครับดอกบัวที่เขาบอกคนยืนไม่จม จริงไหมเนี่ย ฮะเด็กน้อยลงไปยืนยังครับ ลงไปยืนยังจมไหม เขาบอกยืนได้นะ ฮะ เฮ้ยต้องเสกก่อนเหรอ เด็ดอะไรนะ เอ้ย นี่ฮะเขาบอกเนี่ยคนโหหนัก80รองรับบัวนี้ได้นะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปยืนให้ดูฮะ แค่ยืนตรงนี้ยังหลบน้ำไม่ทัน
น้องผู้ใจบุญ
นะ
ท่านครับ
นี่เป็นบัวนะฮะบัวเขาเรียกบัวอะไรไม่รู้เขาบอกว่า
พญามัจจุราชบอกกล่าวกับท่านไปเรื่อยๆ
ลงไปยืนได้เลยนะบัวเนี่ย
ตามบอกกล่าวกับการทำบุญบอกว่าถ้าท่านมาถึงวัดสว่างอารมณ์กันแล้วเชิญท่านไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีมากมายหลายพระองค์ครับเชิญขึ้นบนศาลากันก่อนนะครับบนศาลาใหญ่ครับ
โอ้รั่วแล้วฮะ เดี๋ยวจะไปยืน
ไหว้พระว่าเทพเจ้าแห่งดวงชะตามหาโชคมหาลาภแก้ปีชงไปโรงเจ
ในบัวให้ดูฮะ
ตักบาตรต่างๆไหว้พระตรีมูรติไถ่ชีวิตโคกระบือ
อันนี้มันรั่วนี่
หรือจะพักผ่อนด้วยการทำบุญ
ได้ดอกเนี่ยคนโตก็ยืนได้ไม่จม
ว่าเมื่อทำบุญแล้วเราต้องให้ทาน
ได้ต้องได้ครับ
ครับมาเลี้ยงปลากันหากท่านใดชอบเรื่องศาสตร์ใหม่นะครับ
เด็กก็บอกยืนไม่ได้เถียงกับเด็กอยู่
ท่านอาจารย์เอที่
เด็กชุดเนี้ยเขาบอก
พระไม่รู้ว่าอาจารย์เออยู่ตรงไหน
ต้องใช้เด็กทารกหมดแล้วบอก
ท่านคณะกรรมการหรือพระคุณเจ้าก็ได้นะครับเรียนอีกครั้งนะครับหากท่านจะนำรถมาเจิมให้มาก่อน 8 โมงเช้าสำหรับคนที่มีรถใหม่ป้ายแดงจะนำมาเจิมกันครับมาก่อน8
ถึงจะยืนได้เด็กอย่างเรายืนไม่ได้ เดี๋ยวเราไปยืนให้ดู ขาดเลย
โมงเช้าหรือก่อน 6 โมงเช้านั่นแหละให้ท่านนำพวงมาลัยมา3 พวงครับ
นะฮะ ลงไปยืนดอกบัว
ผ้าสามสี นำทองมาบ้างก็ดีนะครับหากท่านจะอาบน้ำมนต์กันก็อาบทุกวันนะครับ
เนี่ย
วัดสว่างอารมณ์มีการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
นี่ดอกบัว มันจะออกมาเป็นดอกอย่างนี้ก่อนนะ
ก่อนทำกันอย่างนี้ทำกันด้วยพิธีที่เข้มขลังเป็นการต่อชะตาชุดใหญ่ครับมี จะมาเข้าพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชุดใหญ่
นี่บัว
วันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ครับพิธี สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาที่ละเอียดอ่อนเนี่ยใหญ่นะครับเริ่มก่อน 13 นาฬิกาตรงอย่ามาผิดเวลากันนะครับหากท่านมาผิดเวลาท่านจะได้รับสิ่งดีๆไปไม่ครบถ้วนกันนะครับธูปเทียนทองครับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งธูปเทียนทองดอกไม้ทุกจุดของวัดสว่างอารมณ์ ไม่มีกำหนดราคาไว้ แล้วแต่ท่านจะทำบุญตามศรัทธากันครับ มาถึงแล้วเราเรียนเชิญท่านรับชมกัน
นี่เลยครับทีแรกก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่ดอกครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นสถานที่บริเวณรอบวัด นะครับ
ไล่ไปขายไปนอกหมดแล้ว